นะครับคันนี้เครื่อง RB นะฮะเป็น Savage นะครับ RB 46 นะครับ อันนี้ต้องขอโทษทีที่ต้องใช้เท้า ขึ้นมาเหยียบโกลปลักไว้นะฮะเพราะว่าไม่มีคนช่วยว่าคนอยู่ข้างๆเขาก็มือใหม่นะฮะก็คือยังไม่รู้จักอะไรเลยที่ จะช่วยผมได้ก็คือต้องใช้เท้า ขึ้นมาเหยียบโกลปลักไว้นะครับ อาจจะไปดูไม่สุภาพหน่อยนะฮะแต่ว่ามันจำเป็นนะครับ นะฮะเพราะว่ามันคนเดียวนะฮะมันต้องเร่งคันเร่งด้วยผมขี้เกียจขาย idle ขึ้นไป
เทคนิค
ให้รอบมันสูงขึ้นนะเวลาเครื่องร้อนแล้วเครื่องมันก็จะค้างนะฮะ
ไม่ได้อยู่ที่โกปลักแล้วตอนนี้ปัญหาอยู่ที่โกปลักอย่าง
แต่ว่า เครื่องตัวนี้ก็คือต้องให้มัน ร้อนมีอุณหภูมิหน่อยนะฮะตอนเครื่อง ตอนนี้มันเย็นแล้วผมเอาพัดลมมันเป่าอยู่ด้านหลังผมด้วยนะฮะซิงค์มันใหญ่นะฮะมันระบายความร้อนได้เร็วนะฮะได้ดีมากมันไวต่ออุณหภูมิความร้อนความเย็นมากนะครับซิงค์ของ RB ตัวนี้นะครับ
เครื่องมันเย็นเครื่องมันเย็น ท่วม เอามา เรื่องนิดนึง
รถคันนี้นะฮะเครื่องตัวนี้ RB ตัวนี้นี่ไม่ได้ติดเครื่องมาประมาณ3 ปีกว่าแล้วนะฮะเท่าที่จำได้ต้องไป
เอาดีๆ
ดู YouTube นะฮะว่า ใน YouTube นั้นนะ ที่ผมวิ่งเล่นโดนัท หมุนโดนัทเล่นในสนามบอลนะฮะ
แรง ไหลขึ้นมา
แถวแถวบ้านเนี่ยมันวันที่เท่าไหร่นะฮะแต่ก็ตอนนั้นตั้งแต่ตอนนั้นก็จอดเก็บมาเลยก็นี่มาเพิ่งจะมาสตาร์ท
เร่งมันเบาไป
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะก็คือจากที่จอดทิ้งไว้นะเครื่องไม่ล็อกนะครับ แต่ว่าก็คือว่าก็ สตาร์ทยากก็เพราะว่าโกปักของเราไม่ดีนะโกปักผมมีปัญหาอยู่นะเพราะว่าไอ้ที่ดีผมก็ขายหมดแล้วนะ ส่วนใหญ่มันก็จะเสียซะเยอะนะเพราะว่า
เดี๋ยวต่อสาย
แบตมันเสื่อมอะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวก็กำลังทำขึ้นมาใหม่แล้วก็เครื่องไม่ได้ติดนาน นะฮะแล้วก็ต้อง โดยมากที่ปรับจูนไว้มันจะต้องเอา คันเร่งเพิ่มนิดนึง
ท่อ JP ครับ
งั้นนี้ผมดึงคันเร่งขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าผมใช้ยางรัดดึงกลับไว้
เครื่องยนต์ RB
นะฮะ
TM 723 RB ชุดนี้ใครสนใจบอกได้เลยนะครับ เดินนิ่งๆนะเนียนๆครับ จากร้านบอลนะฮะ เก่าเก็บนะคันนี้ไม่ได้ติดมา3 ปีว่า3 ปีกว่าครับ โอเคนะครับชมกันเล่นๆนะสนุกสนานสนุกสนาน จะกดขายอะไรแล้วฮะ อันนี้3 เกียร์นะฮะแล้วก็มีเกียร์ถอยด้วยนะครับ